ตัวเชื่อมประพจน์ ประพจน์นี่บอกได้สองแบบเนาะไม่จริงก็อะไรนะ ไม่จริงก็เท็จขอเขียนนี้ก่อนไม่จริงก็เท็จบอกได้สองแบบ ทีนี้ตัวเชื่อมมันหมายความว่ามันจะเอา จริงกับเท็จเนี่ยมาประกบกันตัวเชื่อมอันแรกอันนี้เป็นการจำพี่เน้นคำว่าจำนะจำร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีคำนวณ อันที่หนึ่ง ตัวเชื่อมอันแรกเราจะเรียกว่าและ ลักษณะจะเป็น V หัวคว่ำ อ่านว่าและนะเดี๋ยวค่อยๆจำไปก่อนนะอ่านว่าและ ทีนี้เขาก็ จะมีการเอาประพจน์มาเชื่อมกันเพราะว่าพวกนี้มันคือตัวเชื่อมเนาะ จำอย่างเดียวนะ อันแรกมันจะเอาจริงอันนี้ T คือจริงนะพี่อ่านว่าจริง F ก็คือเท็จนะ เราต้องจำว่าจริงและจริงอันนี้มันคือเชื่อมกันจริงและจริงอย่างนี้นะ คำตอบที่ได้จะตอบจริง จำอย่างเดียว ไม่มีคำนวณเลย จริงและจริงได้จริง นอกนั้นเป็นเท็จหมดอีกรอบนะนอกนั้นเป็นเท็จหมดเช่นพี่เขียนให้ดูก่อนนะเช่น จริงและเท็จ ก็ ตอบเท็จเพราะเป็นจริงแค่แบบเดียวคือต้องจริงและจริงถึงจะได้จริงนอกนั้นเท็จหมด หรืออาจจะเป็นเท็จ และจริงอย่างนี้ก็ตอบเท็จ ทันไหม หรือเท็จทั้งคู่ก็ต้องตอบเท็จเพราะว่าเป็นจริงมีแบบเดียวคือต้องจริงและจริงถึงจะได้จริง เท็จและเท็จได้เท็จ เพราะฉะนั้นเเวลาพี่จำพี่จะจำตัวเด่นตัวเด่นของและก็คือตัวแรก ก็คือตัวแรก เพราะว่าจริงและจริงได้จริงนอกนั้นเป็นอะไรหมด เป็นเท็จหมดพี่จะจำแค่ตัวแรกอย่างเดียวเพราะว่านอกนั้นมันเป็นเท็จหมด ถ้าไปจำหมดเลยก็โอ้โหเยอะเนาะเราก็เลยจำแค่ตัวเด่นของมันก็นอกนั้นมันเป็นเท็จหมด ให้จำก่อนให้จำก่อน ต่อนะ อันที่สอง คำว่าหรือ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว V เป็นตัว V อ่านว่าอะไรนะ หรือ ตัวเด่นจะมีตัวเดียว มีตัวเดียวนะ เขาเรียกว่าเท็จ หรือเท็จ ได้เท็จ อันนี้คือตัวเด่นที่มีตัวเดียว นอกนั้นเป็นจริงหมด อีกรอบนะ นอกนั้นเป็นอะไรหมดนะ เป็นจริงหมด เท็จมีแบบเดียวคือต้องเท็จหรือเท็จได้เท็จ นอกนั้นเป็นจริงหมด เช่น เราไปเจอจริงหรือจริง ตอบจริง เพราะว่าเป็นเท็จมีแบบเดียวคือต้องเท็จทั้งคู่ถึงจะได้เท็จ อีกแบบหนึ่งจริงหรือเท็จ อันนี้ก็ตอบจริง หรืออาจจะเป็นเท็จหรือจริง อันนี้ก็ตอบจริงเหมือนกัน ตัวเด่นมี แบบเดียวคือต้องเท็จหรือเท็จถึงจะได้เท็จ นอกนั้นเป็นจริงหมด จำไว้ก่อน จำ จำแค่ตัวเด่นก็ได้ จำแค่ตัวเด่นก็ได้ ถ้าไม่เคยเจอมันจะแปลกๆไง แต่ว่าเดี๋ยวจะคุ้น เดี๋ยวจะคุ้น จำไปก่อน อันนี้สำคัญสุดใน ในเล่มนี้นะ ในบทนี้นะ ถ้าไม่ได้พวกนี้ก็ทั้งเล่มพังหมดเลย อันที่สาม อีกรอบนะ และมันจะเป็นตัว V หัวคว่ำ ตัวเด่นคือต้องจริงและจริงถึงได้จริง หรือเป็นตัว V ตัวเด่นคือเท็จหรือเท็จถึงจะได้เท็จ ถัดไปชื่อว่าถ้าแล้ว มัน มันจะเขียนถ้าจุดจุดจุดแล้วนะครับ แต่เวลาอ่านก็อ่านว่าถ้าแล้ว ถ้าแล้ว สัญลักษณ์จะเป็นลูกศรหัวเดียว เป็นลูกศรหัวเดียว แต่เวลาเรียก พี่จะชอบเรียกสั้นๆว่าว่าแล้วว่าแล้วนะ ตัวเด่นมีหนึ่งตัว คือจริง แล้วเท็จ ถึงจะได้เท็จ อันนี้คือตัวเด่น จดไปก่อน ตัวเด่นมีหนึ่งตัวคือจริงแล้วเท็จได้อะไรนะ ได้เท็จ แสดงว่านอกนั้นจะเป็นจริงหมด นอกนั้นจะเป็นจริงหมดนะ เช่น เราอาจจะเจอจริงแล้วจริง ก็ ถ้าไม่ตรงกับตัวเด่นก็ตอบจริง ทันไหม ตัวเด่นคือต้องจริงแล้วอะไรนะ แล้วเท็จถึงจะได้เท็จ นอกนั้นจะเป็นจริงหมด หรืออาจจะเป็นเท็จ แล้วจริง อย่างนี้ก็ได้จริง ทันไหม มันก็ไม่ตรงกับตัวเด่น และอาจจะเป็นเท็จแล้วเท็จก็ได้จริงเหมือนกัน แบบนี้ ทวนอีกรอบหนึ่งนะ และตัวเด่นคือจริงและจริงได้จริง หรือตัวเด่นคือเท็จหรือเท็จได้เท็จ ถ้าแล้วตัวเด่นคือจริงแล้วเท็จได้เท็จ นอกนั้นตอบจริงหมดเลย อันที่สี่ ชื่อว่าก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อหน้าตาจะเป็นลูกศรสองหัว ตัวเด่นที่พี่จำมีสองตัว มีสองตัวนะ จดมาก่อน คือเราจะต้องจำชื่อแล้วก็จำตัวเด่นให้ได้ มันไม่มีคำนวณอ่ะ มันเป็นการจำอย่างเดียวเลย แต่ว่าถือเป็นหนึ่งบทที่ง่ายในม.ปลายนะ ส่วนใหญ่เขาจะเก็บบทนี้กัน ตัวเด่นก็จะเป็นจริง จริงก็ต่อเมื่อจริง ถึงจะได้จริง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจดนะ แล้วก็เท็จ ก็ต่อเมื่อเท็จ ได้จริง คือก็ต่อเมื่อเวลาจำอ่ะ จำว่าสองฝั่ง สองฝั่งเหมือนกันได้จริง เห็นปะ จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริง เนี่ย อันนี้คือสองฝั่งนะ สองฝั่งเหมือนกันตอบจริง แล้วพี่ถามแล้วกันนะ ถ้าสองฝั่งไม่เหมือนกันตอบอะไร ตอบเท็จ เฉพาะสองฝั่งเหมือนกันตอบจริง ถ้าไม่เหมือนกันเป็นแบบนี้ อาจจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อเท็จ อันนี้ได้เท็จ หรืออาจจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อจริง อันนี้ก็ได้เท็จ แต่ว่าเวลาจำพี่จะจำว่าสองฝั่งเหมือนกันตอบจริง แล้วก็สุดท้ายจะไม่ได้เรียกว่าตัวเชื่อมก็ได้ มันอ่านว่านิเสธ สัญลักษณ์เหมือนเป็นตัวหนอนนะอย่างเงี้ย นิเสธ นิเสธนี่คือตรงข้าม ตรงข้าม เช่น นิเสธจริงอย่างนี้ตอบใคร ตอบเท็จ เพราะว่านิเสธคือตรงข้าม หรือไม่ก็นิเสธเท็จ ตอบจริง นิเสธคือตรงข้าม แสดงว่าหลักๆจำห้าตัว จำชื่อจำตัวเด่นให้ได้ ทำได้แหละ อันแรกอ่านว่าอะไรนะ ข้อหนึ่ง และ ตัวเด่นคือจริงและจริงได้จริง แต่พี่ไล่ให้อีกรอบนะ เพราะว่าเราไม่เคยเรียนกัน นอกนั้นตอบอะไรหมด ตอบเท็จ ถ้าไม่ใช่แบบนี้ตอบเท็จ อันที่สอง ชื่อว่าหรือ ตัวเด่นคือเท็จหรือเท็จได้เท็จ นอกนั้นตอบจริงหมด ถ้าไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะ อันที่สามเรียกว่าถ้าแล้ว จะเรียกสั้นว่าแล้วก็ได้ ตัวเด่นก็จะเป็นจริงแล้วเท็จได้เท็จ ถ้าไม่ใช่จริงแล้วเท็จ ก็ตอบจริงหมดเลย อันที่สี่อ่านว่าก็ต่อเมื่อก็เวลาจำก็สองฝั่งสองฝั่งเหมือนกันตอบอะไรนะ ตอบจริง สุดท้ายเรียกว่านิเสธนิเสธคือตรงข้าม นิเสธจริงได้เท็จ นิเสธเท็จก็ได้จริง